โอเคนะครับ ต่อไปเราไปดูขั้นตอนการเตรียมโดรนก่อนที่จะขึ้นบินนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะต้องมีตัวโดรนนะครับ อันต่อไปนะครับ ก็คือจะต้องเป็นตัวรีโมทนะครับผม สิ่งต่อไปก็คือโทรศัพท์มือถือหรือว่าอุปกรณ์อะไรต่างๆที่จะมาเชื่อมเพื่อดูกล้องแบบถ่ายทอดสดจากโดรนนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเปิดตัวโดรนก่อนนะครับ โดยการที่เราอยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ แบตนะครับสามารถถอดได้โดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับ โดยแบตเนี่ยครับจะใช้เป็นสาย Micro ยู เอส บี ในการชาร์จนะครับ พอเสียบก็เสียบเข้าไปเลยครับ ให้ดังให้มีเสียงดังแบบนี้นะครับ ต้องเสียบให้แน่นนะครับ เพราะถ้าแบตหลุดระหว่างบินเนี่ยโดรนตกได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราถอดที่ล็อกกล้องออกแล้วนะครับ ตัวโดรนจะมีที่ล็อกกล้องอยู่นะครับ ต้องถอดออกนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็น gimbal นะครับ เพื่อกันสั่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ถอดออกเนี่ยบินไปเนี่ยเกิด gimbal ไม่ขยับอย่างนี้อาจจะไหม้แล้วก็อาจจะเสียหายได้เลยนะครับ โอเค เราไปดูขั้นตอนการเปิดนะครับ ขั้นตอนการเปิดนะครับ ก็กดสั้นครั้งหนึ่งจะเป็นการเช็คแบตนะครับ เสร็จแล้วกดแช่ไว้ครับ อ่า จะได้ยินเสียงนะครับ แล้วไฟจะติดนะครับ หลังจากนั้นจะได้ยินเสียงตี๊ดนะครับ โอเค นี่นะครับ ไฟจะติดแล้วนะครับ นี่เลย หลังจากนั้นเปิดรีโมทนะครับ กดให้ดังเสียงตี๊ดนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้จะเขียนว่าโหมดหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเห็นว่าจับสัญญาณโดรนได้แล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรามาดูที่มือถือนะครับ ให้เราไปที่ตัวตั้งค่านะครับ กดที่ Wi-Fi นะครับ นะครับ ถ้าเปิด Mobile Data อยู่ก็ปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็มาเปิดที่ตัว Wi-Fi นะครับ ทีนี้ตัว Wi-Fi Setting เนี่ย มันก็จะเห็น Wi-Fi ของโดรนนะครับ โอเค โอเค ถ้า ถ้าขึ้นว่าเชื่อมต่อแล้วก็ได้นะครับ ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราไปที่แอปเลยนะครับ เข้าไปที่แอปนะครับ นิดนึงนะครับ นี่อันนี้ย้ำเลยนะครับว่าตัวอุปกรณ์ที่จะต้องมาเชื่อมเนี่ย อาจจะต้อง จะต้องเป็นที่รองรับ ห้าจี เท่านั้นนะครับ เพราะว่าโดรนนี้เนี่ยจะบังคับโดยผ่าน Wi-Fi ห้าจี นะครับ ถ้าเป็นเครื่องรุ่นอื่นเนี่ยถามว่าได้ไหมก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ แต่ภาพที่มาเนี่ยจะไม่ลื่นนะครับ จะมีความตะกุกตะกักบ้าง หรือว่าความไม่ ไม่ลื่นบ้าง ทำให้การบังคับโดรนเนี่ยเป็นไปได้อย่างยากลำบากนะครับ โอเค เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะมีคำว่า Calibrate นะครับ ถามว่าการ Calibrate นะครับ มันจำเป็นไหมนะครับ ก็อันนี้จะต้องอยู่ที่ที่บินด้วยนะครับ เช่นสมมุติว่าเราเปลี่ยนสถานที่บินเราอาจจะต้องมีการ Calibrate หรือว่าเป็นเหมือนกับการเซตระบบของตัวโดรนนะครับ ซึ่งถ้าเราบินในที่เดิมเนี่ย เราอาจจะไม่ต้อง calibrate ทุกครั้งก็ได้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวผมจะ calibrate ในทุกๆครั้งนะครับ เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับทำไว้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวโดรนนะครับผม โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะ start play นะครับ เราไปที่ calibrate ก่อนนะครับ กดปุ่ม calibrate โอเคนะครับ เมื่อเรากดปุ่ม calibrate ปุ๊บเนี่ย จะสังเกตว่าไฟด้านหลังจะกระพริบนะครับ ให้เราถือโดรนแบบนี้นะครับ หมุนนะครับ ในทิศทางทวนเข็มนาฬิกานะครับ ห้า ครั้งนะครับ อ่า พอดังติดแล้ว ให้เราคว่ำโดรนอย่างนี้นะครับ ลักษณะ เก้าสิบ องศานะครับ แล้วหมุนอย่างนี้นะครับ อ่า พอดังติดแล้ว เราก็วางลงเลยนะครับ หลังจากที่เราวางลงนะครับ เราก็สามารถกดปุ่ม start นะครับโอเคนะครับ นี่ก็จะเป็นจอนะครับ แสดงสถานะนะครับ สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยผมถ่ายคลิปอยู่ในบ้านนะครับ ตัวนี้จะยังไม่มีสัญญาณนะครับ จะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับ เราจะเรียกว่า Optical Flow Mode นะครับ นี่นะครับ เราก็สามารถกดปุ่มปลดล็อกมอเตอร์ กดปุ่มบินขึ้นได้ จากในนี้สามารถบังคับได้นะครับ แต่จริงๆแล้วผมจะแนะนำว่าให้บังคับจากรีโมทจะง่ายกว่านะครับ จะง่ายกว่ามากเลยนะครับ ตัวนี้สามารถกดเลือกดูภาพ กดโหมดอะไรต่างๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำทีละโหมดนะครับ ตัวนี้นะครับก็เราก็สามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอนะครับ จะกดบังคับก็ได้แบบนี้นะครับ หรือว่าตัวนี้จะเป็นการกดกด take off นะครับ auto auto take off ที่เป็นลูกศรขึ้นแบบนี้ แต่เราจะต้องทำการปลดล็อกมอเตอร์ก่อนนะครับ แต่เนื่องจากตอนนี้อยู่ในบ้านนะครับ เดี๋ยวจะแสดงให้ดูที่ด้านนอกบ้านอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มกลับบ้านเองนะครับ โดยที่โดรนจะมี จี พี เอส เมื่อเรากดกลับบ้านเนี่ย โดรนก็จะดีดตัวขึ้นไปที่ความสูงที่เราตั้งไว้ ยกตัวอย่างเช่น สามสิบ เมตร สี่สิบ เมตร หรือ ห้าสิบ เมตร แล้วก็บินมาเมื่อถึงจุดที่กลับก็จะ auto landing นะครับ จะลดระดับลงมา landing โดยอัตโนมัตินะครับผม นี่ก็จะเป็น อ่า นี่นะครับ เป็นโหมดนะครับ โหมดสำหรับบินรอบตัวเองนะครับ แต่ว่าจะต้องมี จี พี เอส นะครับผม นี่นะครับ เราก็สามารถเลือกดูภาพได้นะครับ ผมจะให้เซฟในมือถือ เซฟใน เอส ดี card นะครับ ตัวนี้จะมีช่องเสียบ เอส ดี card อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เสียบได้ถึง หกสิบสี่ กิกนะครับผม โอเคนะครับ ในรายงานนะครับ จะมีทั้ง จี พี เอส Mode กับ Optical Flow Mode เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับ ตัว จี พี เอส Mode เนี่ยก็คือเหมือนกับการบินนอกบ้าน ก็จะต้องมีการรับดาวเทียมนะครับ สังเกตว่าตรงนี้ยังเป็นเลขศูนย์อยู่นะครับ ก็ดาวเทียมเนี่ยถ้าให้บินด้วยปลอดภัยก็จะประมาณ แปดถึงสิบ ดวงนะครับ นี่คือในโหมด จี พี เอส นะครับผม แล้วก็ตัวโหมดตรงนี้จะต้องขึ้นมาเป็นโหมดสองนะครับ โหมดหนึ่งนี่ถามว่าบินได้ไหมบินได้ครับ แต่ว่าจะไม่นิ่งนะครับ เนื่องจากว่าไม่มี จี พี เอส นะครับผม อ่านะครับ อันนี้ก็คือในโหมด จี พี เอส ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ในโหมด จี พี เอส เนี่ยก็จะมีข้อดีตรงที่โดรนก็จะนิ่งนะครับ ผมสามารถทำในโหมดต่างๆได้บินกลับบ้านได้เมื่อสัญญาณขาดนะครับ ต่อไปเป็นโหมด Optical Flow ครับ Optical Flow เนี่ยจะบินในอาคารครับผม แต่จริงๆแล้วผมไม่แนะนำให้บินนะครับ การที่จะบินในอาคารได้เนี่ยก็ต้องบินนอกอาคารหรือบินในที่โล่งให้คล่องก่อนนะครับ หลังจากนั้นมาบินในอาคารนะครับผม นี่นะครับ นี่ครับ จะสังเกตว่าตัวกล้องมีการขยับนะครับ นี่นะครับ ทีนี้เนี่ยโหมด Optical Flow Mode เนี่ยนะครับ จะใช้ตัวใต้ลำนะครับ สังเกตไหมครับ นี่นะครับ ตัวใต้ลำจะเป็นตัวจับจับสีด้านล่าง แต่ว่าจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่าสีพื้นที่ในอาคารของที่ท่านไปบินเนี่ย จะต้องเป็นสีที่มีความหลากหลายนะครับ ถ้าเป็นสีเดียวกันเนี่ย โดรนจะล็อกตำแหน่งได้ยาก แล้วจะบินได้ไม่นิ่งนะครับผม ซึ่งโหมดนี้ก็ยากอยู่นะครับ ถามว่าบินได้ไหม สามารถบินได้ครับ แต่ว่าค่อนข้างอันตรายนะครับ เนื่องจากว่าถ้ามีใครอยู่ในบ้านเนี่ย เรามีสิทธิ์ชนได้ แล้วใบพัดเนี่ยนะครับ มอเตอร์นี้นะครับ เราจะเรียกว่ามอเตอร์ brushless นะครับ ไม่ใช่มอเตอร์ธรรมดานะครับ จะเป็นมอเตอร์ที่ทนความร้อนสูงนะครับ แล้วก็ปั่นในรอบที่สูงมากนะครับ แล้วก็ใบพัดเนี่ยค่อนข้างคมนะครับ ถ้าโดนเข้าไปนี่อาจจะเย็บถึงแบบประมาณ สิบ เข็มได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบินได้ครับ แต่อันตรายมากนะครับ ส่วนตัวผมเองผมไม่แนะนำให้บินเลยนะครับ เพราะว่าผมเคยบินในห้องนี้แล้วนะครับ ผลที่ได้ก็คือชนทุกอย่างหมดเลยครับผม ดังนั้นเนี่ยการบินในที่โล่งในโหมด จี พี เอส นะครับ ถือว่าปลอดภัยแล้วก็เราก็รู้สึกว่าอุ่นใจสุดแล้วนะครับ ไม่ต้องดูว่าจะบาดเจ็บหรือว่าโดรนเสียหายหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เงยกล้องก้มกล้องได้นะครับผม อ่า นี่เลยนะครับผม สังเกตว่าจะเป็นมือถือ ห้าจี ก็จะลื่นๆนะครับ smooth นะครับ แล้วก็ติดตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ